สวัสดีค่ะคุณครูชวลิต ดิฉันนางสาวทิวาทิพย์วิสุทธิเวช อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบเลขที่สามสิบสี่ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอใบความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ในหัวข้อที่ดิฉันได้ไปทำการศึกษาค้นคว้ามาค่ะ นั่นก็คือหัวข้อเรื่องศีลอดค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักหรือทำความเข้าใจกับศีลอดกันก่อนดีกว่าค่ะ การถือศีลอดนะคะ ตามความหมายของศาสนาอิสลามค่ะ คือการงดเว้นจากการกิน การดื่ม การเสพ และการมีความสัมพันธ์ทางเพศค่ะ ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนถึงดวงอาทิตย์ตกค่ะ ตลอดทั้งเดือนรอมฎอนของทุกปีค่ะ ซึ่งซึ่งอาจจะมีระยะเวลาประมาณ ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบ วัน โดยมีเจตนาว่าทำเพื่อพระอัลเลอฮ์ค่ะ ค่ะ และข้อมูลที่ดิฉันได้ไปทำการศึกษาค้นคว้ามาเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องศีลอดนะคะ นั้นสามารถแบ่งได้เป็น ห้า หัวข้อหลักค่ะ โดยมีดังต่อไปนี้ค่ะ หัวข้อแรกนะคะ คือประเภทของศีลอดค่ะ ประเภทของศีลอดค่ะ ดิฉันได้ไปทำการศึกษาค้นคว้ามา นั้นสามารถแบ่งออกได้เป็นอีกสองประเภทหลักๆค่ะ โดยมาดูประเภทแรกกันเลยค่ะ ประเภทแรกนะคะ คือศีลอดภาคบังคับค่ะ ศีลอดภาคบังคับนะคะ ชายหญิงมุสลิมที่บรรลุนิติภาวะแล้ว ต้องถือศีลอดในเดือนในเดือนรอมฎอนของทุกปีค่ะ เดือนรอมฎอนนะคะ เป็นเดือนที่เก้าของปฏิทินอิสลามค่ะ เป็นเดือนที่มุสลิมต้องถือศีลอดตลอดทั้งเดือน ด้วยเหตุนี้จึงเรียกจึงเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าเดือนบวชค่ะ เป็นเดือนที่สำคัญที่สุดเดือนหนึ่งเลยค่ะ เนื่องจากชาวมุสลิมต้องปฏิบัติเพราะเป็น ศาสนบัญญัติด้วยการอดอาหารทุกชนิดรวมถึงน้ำดื่มในช่วงเวลา พระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกค่ะ ต่อไปนะคะเป็นประเภทที่สองค่ะ ประเภทที่สองค่ะ คือศีลอดภาคสมัครใจค่ะ ศีลอดภาคสมัครใจนะคะ คือการที่ชายหญิงมุสลิม ถือศีลอดในวันอื่น นอกจากเดือนรอมฎอนค่ะ ได้ตามความสมัครใจของตนเองค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ คือหัวข้อที่สองค่ะ หัวข้อที่สองก็คือมุสลิมที่ต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้น ต้องมีเกณฑ์ตามนี้ค่ะ หนึ่งค่ะ มีอายุที่บรรลุนิติภาวะตั้งแต่ สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สองค่ะ มีสติสัมปชัญญะครบถ้วน สามค่ะ ไม่เมา ไม่หมดสติหรือขาดสติค่ะ และสี่ค่ะ ไม่มีประจำเดือนหรือเลือดออกจากหลังจากการคลอดบุตรค่ะ ห้าค่ะ ไม่เจ็บป่วยเพราะการถือศีลอดนั้นเป็นอันตรายต่อสุขภาพถ้าเกิดไม่สบายหรือเกิดการไม่สบายก่อนการมาถือศีลอดค่ะ ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สามค่ะ คือข้อปฏิบัติในการถือศีลอดค่ะ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งคือรับประทานอาหารปกติค่ะ ไม่ควรเพิ่มอาหารหรือรับประทานอาหารปริมาณที่มากเกินไปค่ะ ข้อที่สองค่ะ พยายามเลิกสิ่งเสพติดต่างๆ เช่นบุหรี่ ชา กาแฟต่างๆค่ะ ข้อที่สามค่ะ ไปละหมาดตะวะตะลอเวียค่ะ คือการละหมาดในเดือนรอมฎอนค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ไม่พูดนินทา ไม่คิดร้าย ทำจิตใจให้สงบ อ่านอัลกุรอานค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ ควรตรวจร่างกายก่อนเข้าเดือนรอมฎอนค่ะ และหลังจากสิ้นเดือนรอมฎอนนั้น ให้ไปตรวจร่างกายอีกรอบค่ะ และนี่คือห้าข้อ ห้าข้อ ห้าตัวอย่างที่ดิฉันยกมาในการเป็นข้อปฏิบัติในการถือศีลอดค่ะ หัวข้อที่สี่นะคะ คือข้อห้ามขณะถือศีลอดค่ะ หนึ่งนะคะ คือห้ามรับประทานอาหารหรือน้ำดื่มในปริมาณที่มากเกินไปโดยมีการเจตนาค่ะ สองค่ะ ห้ามทำให้อาเจียนโดยเจตนา สามค่ะ ห้ามร่วมไปประเวณี ห้ามร่วมประเวณีหรือทำให้อสุจิออกมาโดยเจตนา และสี่ค่ะ ห้ามเอาสิ่งใดเข้าไปจนลึกเกินบริเวณภายนอกในอวัยวะที่เป็นรูเช่น ปาก จมูก โดยเจตนาค่ะ ค่ะ และมาถึงหัวข้อสุดท้ายที่ดิฉันได้นำมานำเสนอในวันนี้ในหัวข้อเรื่องศีลอดนะคะ คือหัวข้อที่ห้าค่ะ คือการละศีลอดค่ะ การละศีลอดนะคะ ระยะเวลาในการถือศีลอดในแต่ละวันเนี่ย จะดำเนินไปตั้งแต่ช่วงรุ่งอรุณจนถึงพลบค่ำค่ะ เมื่อพ้นเวลาดังกล่าวแล้วจึงสามารถละศีลอดได้ค่ะ โดยสามารถรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่ม และปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติค่ะ แต่ต้องกระตือรือร้นละศีลอดในทันทีในเวลาที่พระผู้เป็นเจ้ากำหนดค่ะ ไว้ให้เพื่อการรักษาคุณงามความดีของผู้ปฏิบัติค่ะ วิธีการละศีลอดของชาวมุสลิมนะคะ คือยึดถือให้รีบละศีลอดก่อนการละหมาดค่ะ และรับประทานผลอินทผลัมเพื่อชดเชยค่ะ สำหรับผลอินทผลัมนะคะ ชาวมุสลิมถือว่าเป็นผลไม้ที่พระผู้เป็นเจ้าประทานมาให้ค่ะ เนื่องจากในคัมภีร์อัลกุรอานนั้น ได้มีการบันทึกเกี่ยวกับอินทผลัมอยู่หลายครั้งค่ะ ซึ่งชาวมุสลิมนิยมรับประทานอินทผลัมในช่วงเดือนที่ถือศีลอดค่ะ หรือเดือนรอมฎอนค่ะ เนื่องจากในคัมภีร์อัลกุรอานได้บัญญัติไว้ว่าสามารถละศีลอดด้วยการให้กินอินทผลัมแทนได้ในการดื่มแทนจากการดื่มน้ำได้ค่ะ เพื่อให้ช่วยลดอาการอ่อนเพลียในช่วงอดอาหารค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนะคะ สรุปองค์ความรู้ทั้งหมดที่ดิฉันได้ไปทำการศึกษาค้นคว้ามาในหัวข้อศีลอดค่ะ ก็คือในเดือนรอมฎอนซึ่งเป็นที่เดือนที่เก้าตามปฏิทินอิสลามนะคะ ซึ่งนับว่ามีความสำคัญตามบัญญัติของศาสนาหนึ่งในห้าของอิสลามค่ะ หรือเรียกกันง่ายๆว่าการถือบวชค่ะ ตามการเรียกของคนไทยนะคะ นิยมเรียกกัน เป็นศีลคล้ายๆศีลห้าค่ะของชาวพุทธค่ะ แต่ศีลอดของอิสลามนั้นไม่สามารถปฏิบัติไม่ได้ค่ะ มุสลิมที่บรรลุศาสนภาวะแล้วจำเป็นต้องปฏิบัติศีลนี้ค่ะ อย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ ยกเว้นผู้ที่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยคนชราหญิงมีครรภ์เด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ หรือเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีขึ้นไป หรือคนเดินทางเหล่านี้ ยกเว้น ยกเว้นได้ค่ะ หมายความว่าบังคับกับผู้ที่มีความสามารถเท่าผู้ที่มีความสามารถเข้าร่วมได้เท่านั้น และเป็นหนึ่งเดือนในปฏิทินจันทรคติอาจจะมี ยี่สิบเก้า วันหรือ สามสิบ วัน ขึ้นอยู่กับการมองเห็นดวงจันทร์เสี้ยวของเดือนใหม่ค่ะ ดังนั้นในเดือนในเย็นวันที่เก้าของในเย็นวันที่ ยี่สิบเก้า ของเดือน รอมฎอนนั้นนะคะ ก็จะเป็นชาวมุสลิมจะมารวมตัวกันและพากันไปดูดวงจันทร์เสี้ยวด้วยโดยส่วนใหญ่ไปมัสยิดใกล้บ้านค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะดิฉันขอจบการนำเสนออินโฟกราฟิกเรื่องศีลอดเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ